ทำไมธุรกิจต้องเพิ่มและรักษาฐานลูกค้าไว้ใน LINE OA ให้ได้เยอะที่สุด เดี๋ยววันนี้โค้ชมาเล่าให้ฟังนะ ฟีเจอร์สำคัญที่ทำให้ LINE OA ครองใจชาว SME นั่นก็คือ Broadcast ขีดเส้นใต้ 2 เส้นเลยนะ ใช้ส่งคอนเทนต์รูปแบบต่างๆ ไปยังฐานลูกค้าของเรา ซึ่งเจ้า Broadcast เนี่ยเราสามารถสร้างสรรค์คอนเทนต์ได้อย่างอิสระ ไม่ว่าจะเป็นข้อความ รูปภาพ วิดีโอ หรือแจ้งโปรโมชั่นเด็ดๆ ส่งสินค้าใหม่ๆ หรือรีวิวสินค้าถึง Target Reach ทั้ง 100% ได้ในคลิกเดียว และยังส่งข้อความไปให้ลูกค้าใน LINE OA ได้บ่อยๆ อีกด้วย และยังมีฟีเจอร์ที่ช่วยกระตุ้นการซื้อซ้ำบ่อยๆ เช่น คูปองที่จะมอบส่วนลดหรือของขวัญพิเศษให้กับลูกค้าเก่า อันนี้ก็สามารถทำได้นะ โดยติดแชทแท็กลูกค้าประจำของร้านเราไว้ เราเลือก Broadcast ให้เขาได้เลย แบบนี้ลูกค้าเก่าหลงรักแน่นอน นอกจากนี้ LINE OA ยังมีบัตรสะสมแต้ม ที่จะทำให้ลูกค้าใหม่กลายเป็นลูกค้าประจำซื้อซ้ำกับร้านเราได้อีกด้วย ธุรกิจที่ต้องการสร้างฐานลูกค้าประจำและอยากสร้างความประทับใจให้ลูกค้าซื้อซ้ำลองทำตามโค้ชเอกได้เลยนะ ติดตามข้อมูลดีๆ แบบนี้ได้ที่ LINE for Business.